Hello <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราอยู่ที่ห้องนะคะ วันนี้ทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่ห้องนะคะ ก็ถามว่าทำอะไรบ้างนะคะ ก็ซักผ้าแล้วก็ซักผ้าถูห้อง อ่านหนังสือนะคะ <laughs> หนังสืออะไรไม่รู้ แต่ว่าก็อ่านนะคะ แล้วก็ดูซีรีส์ แล้วก็พยายามดูเว็บไซต์ของแอมเวย์นะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแพลงนะคะ เดี๋ยวพอ 40 แล้วขึ้นนะคะ ก็ 1 นาทีแล้วลงนะคะ อันนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วด้วย เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็อาบน้ำแล้วกัน ช่วงนี้ที่แพลงเพราะว่าอยากจะลดหน้าท้องนะคะ จริงๆก็มีตัวช่วยด้วย แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะแล้วช่วงนี้ก็งดไปฟิตเนสด้วยนะคะ 1 นาที 40 แล้วค่อยลงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นตอน 40 ลงจ้า วันนี้ก็เราก็มีตัวช่วยเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ห้องก็กินแต่อาหารเสริมเนี่ยราคา อันนี้ก็คือ True Beauty by Nutrilite นะคะ ชนิดผง ก็จะเป็นซองแบบนี้ มีทั้งหมด 60 ซองนะคะ ราคา 1,000 บาทเองเพื่อนๆ สำหรับสมาชิกนะคะ 1,000 บาท ในนี้มัน พูดผิดมันไม่ใช่ 60 ซองนะ มันมีแค่ 60 ซองเหรอ มันมี 30 ซอง เออ มันมีแค่ 30 ซองค่ะ โห ถ้า 60 ซองนี้ถูกมากนะคะ 30 ซองก็ถูกมากแล้วเหมือนกัน พันเดียวเอง ถ้าผสมแล้วจะเป็นสีแบบนี้ ก็เดี๋ยวพอออกกำลังกายเสร็จแล้วผมจะค่อยกินนะคะ ขึ้นอีกรอบนึงนะคะ ไอ้ตรงแขนนี่ต้องหาที่มาลองนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บมากเวลาแพลงนะคะ ลองหนาหน่อยก็ดีเหมือนกัน ผมก็จะใช้เสื่อโยคะนะคะ พันม้วนๆๆ ลงค่ะ ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ จริงๆต้องทำทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ต่อวันนะคะ ก็ทำได้เท่าที่ไหวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แค่นี้ละกันค่ะ เพราะว่ามันคลิปนานแล้วเดี๋ยวเมมเต็มนะคะ บ๊ายบายค่ะ